ใครเลือกเพลงครับ คุณเลยครับ
เพลงเปิดตัวครับ
อ๋อโอเคครับ
นั่นทำไมพวกนายไม่รับเราเข้ากลุ่มล่ะ
ก็นายมันตัวประหลาด
เราประหลาดยังไงสองคนนี้ไม่ประหลาดกว่าเราเหรอ
ก็นายไม่ใส่นันยาง
ดูหัวชาวบ้านเขาอะหัดดูเท้าเขามั่งนี่ใครๆเขาใส่นันยางกันทั้งนั้น นี่ยังมีรุ่นใหม่นันยางไลท์เบากว่า
ทีนี้พวกนายรับเราเข้ากลุ่มได้แล้วหรือยัง
ได้ดี นันยางไม่ใส่เป็นตัวประหลาด